สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูนุ่นจะมาสอนนักเรียนตะลุยโจทย์การแก้ปัญหาการบวกและการลบนะคะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะคะ คุณครูนุ่นจะสอนนักเรียนในการแก้โจทย์ปัญหา แล้วนักเรียนจะทำได้อย่างชิวๆเลยค่ะ นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เรื่องการบวกและการลบค่ะ นักเรียนลองมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยโจทย์เขาบอกว่าเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก และเขียนประโยคสัญลักษณ์ และเขียนแสดงวิธีทำและหาคำตอบในช่องว่างอ่ะนักเรียนมาดูก่อนนะคะคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนดูหนึ่งข้อ เขาบอกว่าเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม นักเรียนดูนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนี่นะคะ ดูโจทย์ก่อนนักเรียนดูโจทย์ก่อน กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่งอยู่ หนึ่งพันห้าสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม อ่านักเรียนดูเขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์ถามก่อน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือตัวนี้ค่ะ แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม นี่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราวงล้อมรอบก่อน อ่า อ่ะ อันนี้คือแก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม อ่ะแล้วเขาถามว่าสิ่งที่โจทย์บอก นักเรียนดูนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกเขาให้ขีดเส้นใต้ อ่ะ นักเรียนดู นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม อ่ะ นักเรียนดูนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ มันยาวไปเดี๋ยวครูขอปรับนิดนึง อ่ะ เราได้แล้ว เรารู้แล้วสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอก แล้วนักเรียนลองมาดูนะคะ วิธีการแก้ประโยคสัญลักษณ์ เราจะต้อง เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อน นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้คือการบวกนะคะ นักเรียนก็เขียน สองพันสามร้อยหกสิบ บวก หนึ่งพันห้าสิบ กรัม เท่ากับ อ่ะ แล้วนักเรียนก็ใส่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ พอเสร็จแล้วนักเรียนก็มาแสดงวิธีทำบรรทัดแรกที่นักเรียนจะต้องเขียนคือนี่นะคะ กิ่ง เดี๋ยวคุณครูขอปรับแป๊บหนึ่ง อ่ะกิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม บรรทัดที่สอง แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม แก้วบรรทัดที่สามนะคะ แก้วมีน้ำหนักแรกเกิดกี่กรัม ตรงนี้นักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนลองบวกดูนะคะ แล้วใส่คำตอบ ตรงนี้จะต้องใส่เป็นเลขไทยอย่าลืมนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูหนึ่งตัวอย่าง นักเรียนลองทำดูนะคะ